สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ ช่องเก๋ไอศครีมกะทิสดนะครับ ก็จะพามากินนะครับอาหารเมนูบ้านๆเลยนะ ก็จะมีปลา อันนี้ปลาทอดนะ เยอะมากเลยนะครับ หลายชิ้นเลยนะครับ แล้วก็มี แจ่วน้ำพริกปลาทูนะ แจ่วน้ำพริกปลาทูนะครับผักนี่มีขนุนนะครับขนุนดิบ นะครับมีมะระแล้วก็ หมากลิ้นฟ้า นะก็หมากลิ้นฟ้านี่ หมากลิ้นฟ้า มีมะระด้วยนะครับมะระ ลูกใหญ่มากนะครับแล้วก็ขาดไม่ได้เลยสะเดาของเรานะสะเดา นะครับ มาครับเพื่อนๆมากินข้าวเย็นด้วยกัน นี่ ปลาทอด ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ปลาก็จะหาง่ายหน่อย อร่อย เนาะ แจ่วเข้มอ่ะ
สิเค็ม เค็มพอดีอยู่ คิม เป็นไร
มาครับเพื่อนๆ หมากลิ้นฟ้าเนี่ย <laughs> แล้วจะกินหมดไหมเนี่ย กลับเป็นคำเอา ลิ้นฟ้าเนี่ยรสชาตินะครับ มันจะ ขมค่อนข้างรุนแรงกว่าสะเดา ขมแบบ ติดลิ้นเลยนะครับ จะให้ดีต้องย่าง เผา อร่อย ขมมาก สามอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสะเดาแล้วก็มะระแล้วก็ลิ้นฟ้า ขมแบบสามรสชาติ ขมไม่เหมือนกัน สะเดามันจะขมแบบ หวาน ส่วนสะเดานะครับมันจะขมแล้วมันจะพอเราเคี้ยวแล้วเสร็จปุ๊บกลืนเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีความละมุนละไมเกี่ยวกับความหวานเข้ามา มันจะ รสชาติอร่อยกลมกล่อมกว่าลิ้นฟ้า สะเดากินโดยไม่มีของแก้มกินได้สบายๆเพราะว่า มันหอมโดยตัวของมันเองนะครับ แต่ลิ้นฟ้ามันจะขมแบบ เกาะลิ้นเลย เหมือนเขาตัดมาหลายวันแล้วมันเหนียวอ่ะที่จริงมันสดๆไม่น่าจะเหนียวนะขนุนอันนี้ขนุนนะครับ ถ้ากินแบบสดๆอ่ะต้องกินกับแจ่วปลาร้านะครับเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้มันเหนียวมันเหนียวแบบเหนียวมากเลย ปกติผมกินขนุนสดมันจะไม่เหนียว ใจไม่เหนียว เหนียวเหมือนก็ตัดมาหลายวันแล้ว ไม่สดเลยเนาะ อันนี้ต้องไปต้ม มะระมั่ง นะครับ เรามาพิสูจน์ว่าความขมแต่ละชนิดเนี่ยมันขมแบบไหน สำหรับผมว่าลิ้นฟ้ามันได้กรอบ ขมจัดขมเข้ม สะเดาหอม หอมด้วยกลิ่นของมันแล้วก็ พอขมขมแล้วจะเปลี่ยนเป็นหวานแทน กินสะเดากินน้ำตามอร่อย นะครับ เรามากินมะระกันว่าขมแบบไหน มะระเนี่ยขมแบบ กลมกล่อม เพราะมันมีน้ำในตัวของมัน มีน้ำ พอเคี้ยวปุ๊บน้ำในมะระเนี่ยมันจะออกมา แล้วก็กรอบกรอบแล้วก็ขมไม่แรง นะครับ ขมอ่อนกว่าสะเดา แต่กลิ่นมะระมันจะเป็นกลิ่นหืน กลิ่นเขียวครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เคยกินชอบกินนะเหมือนผมเนี่ย เขาเรียก กลิ่นหืนเขียวอะ เขาเรียกกลิ่นผักอะนะ มะระ ชัดเจน มากกว่า แต่ความอร่อย มะระกับสะเดาเนี่ยสำหรับผมชอบสะเดา แต่มะระเนี่ย มันกินหืนแรงไป <laughs> แคบหมู อร่อยแซ่บเวอร์นะครับข้าวเหนียวถุงที่สอง <laughs> มาครับเพื่อนๆมากินปลาทอดกัน ช่องของเก๋ไอศครีมนะครับก็จะกินอาหารพื้นบ้านแบบนี้ครับ วันนี้บรรยากาศดีนะครับที่เราไปกินนอกบ้านนะครับแต่ว่า มันฝนปอแปะปอแปะ ตอนนี้พายุเข้านะครับ ว่าจะกินสะเดาให้หมด ยอดมันสวย มียอดมันอ่อน แต่ปลาเขาตัวใหญ่มาก อร่อย ในส่วนเมื่อกี้ต้องเคี้ยวเยอะๆหน่อย มีก้าง จะมีก้างกรอบ วันนี้ข้าวเหนียวหมด2ห่อนะครับ <laughs> ห่อที่2กำลังจะหมด แต่สงสัยจะไม่หมดดูแล้ว <laughs> เว้ย ขอมีมะระลูกใหญ่ๆครับ ลูกป้อมมาก ใหญ่มาก <laughs> เนื้อเยอะ ถ้าเล็กกว่านี้หน่อยมันจะกรอบ แต่เนื้อมันเยอะมันดีอยู่ โอ้ย เสียดาย เอาตรงนี้ก่อน อร่อยมากนะครับปลาทอดเนี่ย อร่อยกว่าไก่ทอด กินปลาก็จะลำบากหน่อยเรื่องก้าง <laughs> ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเก๋ไอศกรีมกะทิสดแซ่บเวอร์นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับเมนูนี้เพื่อนๆลองไปทำกินดูนะครับอร่อยมากอันนี้ก็ปลาตลาดนัด จานละ30 บาทนะ เพื่อนๆคนไหนอยากทดลองไปกินดูก็ลอง ไป หาซื้อกันได้นะครับ จานที่30 บาทตัวใหญ่มากนะครับ1จานมี3ชิ้นนะครับ3ชิ้น ผักก็ถุงละ10 บาทนะครับอันนี้เก็บเองนะครับ อันนี้ซื้อนะครับอันนี้15 บาท10 บาท10 บาท หมากลิ้นฟ้านะครับเดี๋ยวกิน ไม่เกินวันสองวันก็จะหมดนะ ส่วนมะระลูกใหญ่ไปหน่อยแต่ว่าก็อร่อยหวาน หวานกลมกล่อมดีนะครับ วันนี้น้ำพริกปลาทูนะครับอร่อยแซ่บเวอร์นะครับ อร่อยแซ่บเวอร์ สวัสดีครับบ๊ายบาย